สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับตอนนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆของพื้นที่ใหม่หุบเขา Chenyu ซึ่งจะอัปเดตเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 4.4 ที่จะถึงนี้ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะค่อนข้างใหญ่พอสมควร รวมถึงน่าจะมีกล่องและ quest โลกเพิ่มเติมให้ได้เก็บกันอีกด้วย พร้อมกับสรุปดราม่าจากทางฝั่ง community CN ที่ผู้เล่นแห่เลิกติดตามแอปต่างๆของ Genshin Impact เนื่องจากสาเหตุที่กิจกรรม Lantern Rite แจกน้อยเกินไป เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ติดตามไว้ด้วยนะใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup มารับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามไปที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองง่ายๆบนเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มกันที่อัปเดตข้อมูลของพื้นที่ใหม่หุบเขา Chenyu ก่อนแล้วกันนะครับ พื้นที่ใหม่หุบเขา Chenyu ชาเติบโตบนโขดหินซึ่งมีน้ำพุหยกไหลไม่สิ้นสุด สายลมที่พัดเบาๆกลิ่นหอมของชาก็ฟุ้งไปทั่วภูเขาหรือเย่อีกครั้ง จากคำอธิบายนี้เราก็จะพอทราบว่าพื้นที่ตรงนี้ดูจะเป็นพื้นที่ที่สงบมากๆพื้นที่หนึ่งในเทเวตเลยนะครับเพราะมีทั้งกลิ่นหอมของชา และสายลมที่พัดเบาๆ น่าจะเป็นที่ที่เรานักเดินทางแวะมาพักผ่อนหย่อนใจจากการผจญภัยในสายหนักหน่วงได้ชั่วคราวนะครับและพื้นที่ที่จะเปลี่ยนในครั้งนี้จะมีทั้งหมด 3 พื้นที่ด้วยกัน พื้นที่แรกเฉินหูเวลอัปเปอร์เวลเฉินหูเวลเซาเทิร์นเมลเทนและพื้นที่สุดท้ายเมลเทนเลียซินทั้ง 3 พื้นที่จะเปิดให้เรานักเดินทางสามารถเดินทางมาได้หลังจากอัปเดตเวอร์ชัน 4.4 นะครับและหลังจากอัปเดตตัวเกมจะเปิดเสาวาร์ปให้เราทันที 1 เสานะครับที่บริเวณเฉียนหูเวลอัปเปอร์เวลไม่ต้องกังวลนะครับว่าใครที่ไปเปิดพื้นที่ของฟอนเทนหรือไม่ก็อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยจะต้องวนกลับมาหรือเย่แล้วก็เดินทางไปเปิดเสาวาร์ปด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าทางตัวเกมได้มีการเปิดเสาวาร์ปให้ 1 เสาแล้วนั่นเองซึ่งแต่ละพื้นที่จะมีสถานที่สำคัญรวมๆกัน 4 สถานที่ด้วยกันนะครับสถานที่แรกหมู่บ้านชาวอิง เมื่อสายลมอันอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิพัดผ่านภูเขาของ Chenyu อีกครั้งกลิ่นหอมของชาจะอยู่เคียงคู่กับกลีบ Spirit Zen Flower ที่เริงระบำล่องลอยไปตามตรอกซอกซอยอันสงบสุขอีกครั้งสถานที่ที่ 2 ท่าเรืออี้หลง ต้นน้ำเลียบแม่น้ำบีเชวและตั้งอยู่ในท่าเรือการค้าที่เจริญรุ่งเรืองท่ามกลางน้ำตกที่ติดกับทะเลอันกว้างใหญ่สถานที่ที่ 3 เจดเมาส์หุบเขาลึกได้ยินเพียงเสียงน้ำหลั่งไหลแท่นบูชาวิญญาณปรากฏณชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ ยอดเขาซ่อนเร้นอยู่ในตะวันตกเฉียงใต้ ดวงตะวันฟากนภาแยกจากปฐพีกระแสน้ำวนไม่เวียนหมุนพื้นนาทีหยกที่งดงามหลบซ่อนอยู่ในนั้น และสถานที่สุดท้ายเล้งชูคอร์ดยาร์ดเซียนในอดีตได้จากไปแล้ว สิ่งที่หลงเหลืออยู่มีเพียงร่มยาที่ว่างเปล่าจำนวนนับไม่ถ้วนไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าร่มยาที่นี้มันคืออะไรนะครับหรือถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทั้ง 4 สถานที่ใจความรู้สึกที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนตัวชอบพื้นที่หมู่บ้านเช้าหญิงที่สุดนะครับเพราะบรรยากาศมันน่าจะชิลๆดีหลังจากอัปเดตก็น่าจะไปเดินเล่นที่หมู่บ้านนั้นสักหน่อยนะครับแล้วทุกคนล่ะครับชอบบรรยากาศหรือพื้นที่ไหนบ้างเป็นพิเศษใครชอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และในการอัปเดตพื้นที่ใหม่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่พื้นที่ใหม่เท่านั้นที่เพิ่มเข้ามา ดูเหมือนจะมีสิ่งที่เรียกว่าการหยิบยืมพลังเซียน ซึ่งน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราสำรวจพื้นที่หุบเขา Chenyu ได้ง่ายขึ้นนะครับ และการหยิบยืมพลังเซียนนี้เมื่อเริ่มต้นการเดินทาง เราจะได้รับพลังเซียนนี้มานะครับ ก็คาดว่าน่าจะนำไปต่อยอดกับสิ่งพิเศษต่างๆ ในพื้นที่หุบเขา Chenyu นี้ได้นะครับ รูปปั้นเซียนไร้กังวล ท่านเซียนผู้นี้โปรดหยุดก่อน ข้ามีเคล็ดลับบางอย่างที่จะช่วยในการสำรวจหุบเขา Chenyu ของท่าน ฟังข้าพูดให้ดีล่ะ รูปปั้นเซียนไร้กังวลตอนนี้มีปล่อยข้อมูลมาทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับอันแรกคือรูปปั้นเซียนลอยละล่อง พอเข้าใกล้รูปปั้นเซียนพวกนี้แล้วร่างกายจะเบาขึ้น เพียงกระโดดเบาๆก็จะสามารถกระโดดไปถึงที่สูงๆที่ปกติไม่สามารถไปถึงได้นะครับ อันนี้น่าจะถอดแบบมาจากความสามารถการกระโดดของตัวละครและ buff ต่างๆภายในเกม ซึ่งในเวอร์ชันนี้ถ้าใครไม่ได้เปิดทางด้านของจ้าววนเมฆา การที่มี buff นี้มาช่วยก็น่าจะทำให้สำรวจพื้นที่ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันต่อมาปลาคาร์ฟสีทองกระโดด ลูกบอลน้ำมหัศจรรย์ที่ลอยอยู่ในอากาศ เมื่อใช้พลังเซียนโต้ตอบกับมัน จะสามารถแปลงร่างเป็นปลาคาร์ฟสีทองได้ชั่วคราว และเข้าไปในป่าเขาได้อย่างอิสระ buff นี้ก็น่าจะช่วยให้เราเดินทางข้ามน้ำหรือไม่ก็ไปยังสถานที่ไกลๆได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมารูปปั้นเซียนขี้โมโห รูปปั้นเซียนให้ดูขี้โมโห หุ่นต้นแบบยังคงเป็นปริศนา สามารถใช้พลังเซียนยิงลูกบอลน้ำที่มีพลังเซียนออกมา เพื่อช่วยให้ไปยังทิศทางที่เลือกได้นะครับ อันนี้น่าจะออกแบบมาให้ใช้งานคู่กับอันเมื่อสักครู่นี้นะครับ และสุดท้ายประวัติศาสตร์นับพันปี โบราณสถานเหล่านี้ได้พังทลายมานับพันปี และดูเหมือนว่าการใช้พลังเซียนจะสามารถซ่อมแซมพวกมันได้ระดับหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับ puzzle ที่เราจะได้แก้ที่พื้นที่หุบเขา Chenyu นี้นะครับนอกจากนี้ใน Chenyu เวลยังมีปรากฏการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์อีกหลายอย่างเลยนะครับ เช่น ปรากฏการณ์ประหลาดไอพิษ ระหว่างภูเขาและแม่น้ำใน Chenyu เวลมีปรากฏการณ์ประหลาดที่ชื่อว่าไอพิษมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว สัตว์ป่าและ monster ที่วนเวียนอยู่ภายในนั้น กลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายยิ่งกว่าปกติ พยายามเอาชนะผู้นำของเหล่า monster จึงจะสามารถติดตามเบาะแส และค้นหาต้นตอแหล่งที่มาของไอพิษในพื้นที่นี้ได้ และจากนั้นให้ใช้พลังเซียนชำระล้างทำให้มันบริสุทธิ์ อันนี้น่าสนใจนะครับ เราน่าจะได้เจอกับ monster ที่มีไอพิษแบบนี้อยู่ทั่วบริเวณเลย และหลังจากที่จัดการกับพวกมันได้ เราน่าจะได้กล่องเป็นรางวัลนะครับ ต่อมาทิวทัศน์บัวลินไหล ใช้พลังเซียนทำให้โคมบัวลินไหลที่กระจัดกระจายตามแม่น้ำสว่างขึ้น รอบๆโคมบัวลินไหล มักจะมีโคมไฟดอกบัวกระจัดกระจายอยู่ไปทั่วนะครับ หากสามารถจุดโคมไฟดอกบัวทั้งหมดในพื้นที่ได้ทำให้มันสว่างพร้อมกันทั้งหมด พอทำเสร็จแล้วคาดว่าเราจะได้กล่องเป็นรางวัลนะครับ และอย่างสุดท้ายหม้อหยกหอมขจร การใช้พลังเซียนจะสามารถทำให้เกิดการสั่นพ้องกับหม้อหยกที่กระจัดกระจายไปตามภูเขา ใช้พลังเซียนที่อยู่ในนั้นเพื่อจุดธูปถ้าทำสำเร็จก็น่าจะได้กล่องเป็นรางวัลนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นหลังจากอัปเดตพื้นที่ใหม่นี้ ดูเหมือนจะมีสัตว์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ตัวแรกนก Red Bill Pelican ยอดฝีมือในการจับปลา มีชาวประมงในหมู่บ้าน Xiao ยิงที่เลี้ยงดูนกที่มีสายตาเฉียบแหลมเหล่านี้เพื่อช่วยในการจับปลาด้วยนะครับ ตัวที่2 แบร์ฟลาวิซี่ขนปุยของมันนั้นอบอุ่นและนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหนุบหนับมากนะครับ เป็นวัสดุคุณภาพสูงไว้ใช้ในการทอเป็นเสื้อผ้า ยิ่งไปกว่านั้น นมแพะที่มีรสชาติกลมกล่อมนั้น ยังเป็นเครื่องดื่มแสนอร่อยที่ใครๆก็ชอบอีกด้วย และตัวสุดท้ายเต่าเจสโตนท่านหินที่ทับถมอยู่บนกระดองมากเกินไป ทำให้มันรู้สึกคันยิบยิบจนรู้สึกรำคาญ ซึ่งเหมือนจะมีอะไรพิเศษนิดหน่อยนะครับสำหรับเต่าตัวนี้ เพราะมีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าหากมีคนใจดี ช่วยจัดการหยิบยกหินหยกเหล่านั้นออกไป เต่าตัวนี้เขารู้สึกดีใจไม่น้อย ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเทมอะไรบางอย่างนะครับที่เราจะหาได้จากเจ้าเต่าตัวนี้เท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีไอเทมวัตถุดิบและอาหารใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะครับอันแรกเป็นใบชา Chenyu Adept Tea ใบชาที่เติบโตในพื้นที่อบอุ่นและชื้นของหุบเขา Chenyu น่าจะเป็นวัตถุดิบในการทำชานะครับ รวมถึงอาหารต่างๆด้วย แล้วก็อาหารที่เป็นการเปิดเผยมาตอนนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 เมนูด้วยกัน อันแรกคือ Chenyu Brew อันที่ 2 Fire Tea Full Moon 3 Tea Smoke Cap และ 4 Jade Vein Tea Eggs ใครที่เป็นสายทำอาหารก็น่าจะชอบกันนะครับปิดท้ายกันด้วยมอนสเตอร์ใหม่ที่เราจะได้เจอกันที่หุบเขา Chenyu กันบ้าง อสูรสเวนเฟินออกเสียงยากพอสมควรนะครับ อสูรป่าดุร้ายที่อาศัยท่ามกลางป่าเขาในหุบเขา Chenyu ซึ่งถูกเรียกว่าสเวนเวินตามลวดลายสีเข้มบนตัวของมัน และบอสใหม่สลิทารีสเวนนีอสูรวิญญาณที่สง่างามและเย่อหยิ่งอาศัยอยู่ในภูเขาลึกที่รายล้อมไปด้วยพลังเซียนเท่านั้น ใครที่วางแผนจะเปิดเจ้าวงเมคาบอสตัวนี้แหละที่เราจะต้องมาฟาร์มมันบ่อยๆนะครับ และเจ้าสลิทารีสเวนนีเนี่ยมันแอบโกงหน่อยๆด้วยนะครับ เพราะมันสามารถใช้ธาตุน้ำและธาตุลมสู้พร้อมกันได้ การมาสู้กับมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วนะครับเนี่ย หลังจากรู้ข้อมูลคร่าวๆกันไปแล้วนะครับของพื้นที่ใหม่ ทีนี้มาดูดราม่าในครั้งนี้กันดีกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ community ของทางจีนนะครับอยากให้รู้กันว่าในเวอร์ชัน 4.4 ที่กำลังจะอัปเดตในเร็วนี้ กิจกรรมหลักของเวอร์ชันคือ Lantern Rite ซึ่งมันเปรียบได้เหมือนเทศกาลสำคัญของทางจีนเขานะครับไม่แปลกที่ผู้เล่นจะคาดหวังกับกิจกรรมนี้มากกว่ากิจกรรมอื่นๆ ซึ่งประเด็นที่ทำให้ผู้เล่นแห่กันยกเลิกติดตามช่องทางต่างๆของเกมเนี่ยก็อาจจะเพราะว่าของรางวัลที่ได้มันน้อยเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะครับบวกกับเนื้อหาใน live preview เวอร์ชัน 4.4 หลายๆคนที่ดูก็อาจจะคิดเหมือนกันนะครับว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรให้ว้าวมากมาย แถมในไลฟ์ก็ไม่ได้มีการขายระบบอะไรเป็นพิเศษอีก ที่พอเห็นว่าจะมีขายอยู่บ้างเนี่ยก็คือในช่วงท้ายนะครับจะมีการพูดถึงระบบ loadout artifact แต่มันก็แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติม จากนั้นก็เป็นการจบไลฟ์ไปทั้งแบบนั้น และจากเหตุนี้หรือเปล่านะครับทำให้ผู้เล่นจาก community ของจีน จึงได้ทำการเลิกติดตาม Official Application เลิกติดตามบริษัทต่างๆที่ collab กับเกม และให้รีวิว 1 ดาวกับแอปต่างๆนะครับเพียงเพื่อหวังว่าจะให้ผู้พัฒนาเห็นและปรับเปลี่ยนรางวัลที่พวกเขาพึงจะได้นะครับในส่วนนี้ทางผมคิดว่าส่วนตัวนะครับย้ำว่าส่วนตัวผมเองค่อนข้างจะอิ่มตัวกับเกมนี้ประมาณนึงเลยนะครับที่เล่นอยู่ก็เพราะว่าชอบในเกมนี้ ส่วนของรางวัลที่ได้ผมขอแค่ไม่น้อยจนดูไม่แคร์ผู้เล่นอย่างผมหรือว่าทุกๆคนเกินไปอันนี้ผมโอเคแล้ว และภาคหลังก็รู้สึกสนุกกับเกมมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเกมได้มีการเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาในเกม แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าดราม่าในครั้งนี้มันเกินกว่าเหตุไปไหมหรือว่าสมควรแล้วรวมถึงคิดยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นใครมีความเห็นยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์และก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับรายละเอียดของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ